เด็กหิวข้าวมาก เราหิวข้าวมากดูสิ โอ้ตายละ สงสาร ไปไปไป ตรงนี้มีสไลเดอร์ที่ยาวที่สุดเลยนะ ตรงนี้เป็น Kids Club เนี่ย นี่นี่ เดินอ้อมไปดูก็ได้ เพราะว่าร้านอาหารเรามันนั่นนี่คือ Kids Club แต่มันเป็นของเล่นสำหรับเด็กอะ
ไม่เอา
<laughs> แล้วก็มียิม ที่แม่ไม่ได้มาแล้ว เพราะว่า แม่มีลูกแม่ไม่ได้ออกกำลังกายเลย ตรงนี้เป็นสไลเดอร์ที่ยาวที่สุดเลยค่ะ นี่อยากลงไปอยากดูไหมล่ะ
อยากไป
นี่เห็นไหมยาวมากเลย
งาน
นี่เห็นไหมยาวไหม ยาวแล้วก็โค้งไปโค้งมาด้วยนะ เล่นไหวปะล่ะ ไหวปะ เดี๋ยวตอนเย็นมาเจอกันตรงนี้โอเคไหม เย้ ตอนนี้เราสองคนนะคะกำลังที่จะเดินไปร้านอาหารนะคะ ของโรงแรมที่อยู่ติดชายหาดนะคะ ก็กินอาหารมื้อเที่ยงกันนะคะ เดี๋ยวตามพวกเราไปกันเลยนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงอาหารอร่อยแค่ไหน ตามมาเลยค่ะ อยู่ตรงนี้ถึงแล้วค่ะ Yes บีค่ะ ไปเลยค่ะหนูอยากนั่งตรงไหนแต่หนูตัวเปียกนะ เราตัวเปียกนะ เราก็ต้อง สองที่ค่ะ เราก็ต้องนั่งเก้าอี้ที่มันไม่เปียก โรงแรมใจดีมากๆเยลลี่หิวข้าวแล้วไปอบขนมปัง อันนี้เราไม่ได้สั่งนะ ไม่รู้ละเก็บตังค์ก็ไม่เป็นไรลูกหิวข้าวเอาไปกินก่อน แต่ว่าเดี๋ยวรอดูเมนูว่าเขาคิดตังค์หรือเปล่า ใจดีอ่ะ อร่อยไหมคะ หิวแรง <laughs> มีคนหิวยังคงกินอยู่อย่างต่อเนื่อง เอานี่ออกมา นี่ ทำได้ไม่หยิบกินเลยก็ได้ไม่ต้องหั่นหรอก ช่วยหั่นไหมล่ะ แม่รักจัง กินขนมแบบปกติเยลลี่ไม่กินนะขนมอะไรแบบเนี้ย <laughs> วันนี้กินด้วยความอร่อยบอกแต่มีการบอกอร่อยจัง <laughs> โอ้ถ้าหั่นขนมปังกระเทียมเยลลี่เหมือนทำครัวอยู่เลยค่ะ เฮ้ยเขาไม่ได้หั่นแบบนั้น แต่ไม่เป็นไรอยากหั่นยังไงก็หั่นเลย เอาที่สบายใจ อร่อยอีกแล้ว ฟินไหมลูก ฟิน ชิ้นใหญ่เท่าหน้าเยลลี่เลย ไหนเอามาเทียบกันสิ ใครจะกินหมดเนี่ย <laughs> สองชิ้น
อุ้ยใหญ่กว่าหน้าหนูอีกนะ
จริงเหรอ จ๊ะเอ๋ <laughs> นี่ค่ะ เป็นยังไงกับสเต็กวันนี้มันจริงๆไม่ใช่สเต็กนะ แม่บอกว่าอยากให้เยลลี่อยากกิน pork chop แต่พอดีว่ามันไม่มีนี่ดูเมนูตอนแรกดูไม่ใหญ่นะ จุกแน่ๆ ไม่เป็นไรสู้ตายใช่ไหมลูก
ทุกคนช่วยคอมเมนต์กันบอกหน่อยว่าที่นี่ล่ะเราจะเล่นทะเลหรือว่าจะไปโหนสลิงดี
นี่ก็เป็นกิจกรรมนะคะที่ชายหาดนะ ก็มีพายเรือคายักค่ะ มีเล่นบอร์ดเนาะ แล้วก็มีเดินบนทะเลนะคะ ก็ราคาต่อชั่วโมงนะคะ ตามป้ายเลย ส่วนหลังป้ายนะคะ ก็มีนี่เลยค่ะ เด็กน้อยท่านหนึ่งนะคะกำลังนั่งถักผมเปียนะคะ กับคุณป้าอยู่ เป็นความใฝ่ฝันมากเลย อยากจะทำมากเลยแม่ก็เลยอนุญาตค่ะ เพราะว่าน้องเป็นเด็กน่ารักค่ะ ตอบแทนความน่ารักนี้นะคะสนนราคาต่อเส้นนะคะ ก็อยู่ที่เส้นละ 100 บาทนะคะ ของพี่เยลลี่นะคะ 6 เส้น 500 บาท แต่ว่าไม่ได้ทำทีเดียวเนาะ ของเราแบ่งทำเป็น 2 วันเนาะ แล้วก็เลือกสีนะคะ หลังจากที่เลือกสีเสร็จแล้วคุณป้าเขาก็จะหยิบผมมาแล้วก็ถักเป็นเปียลงมาเลยค่ะ ว้าว
ชอบไหมคะ
ผมมันไม่ขาดเราเป็นกระจุกใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ รับรองได้
มาแล้วมาแล้วอย่าเรียกกระจกป้ามาทำไมเอาป้าไปคืนป้า <laughs> เอากระจกไปคืนป้าเร็ว <laughs> ไหนไหนมาดูผมหน่อยไหนมาดูผมหน่อยสิผมเป็นยังไงไหนดูสิ เจ้าหอยสีม่วงชอบทำผมออกมาที่ปลายตรงนี้นะแล้วก็จะมีตรงนี้เขาก็ติดกาวแล้วก็มัดให้ติดกาวตาช่างแม่ตกใจมากเลยตอนแรก
ว้าว
โอเคค่ะหนูจะลงตรงไหนลูก วันนี้เยลลี่ทำอะไรคะภารกิจอะไร
ไปจับหอยที่ยังไม่ตาย หนูจับได้หนึ่งตัวแล้วกำขึ้น
ภารกิจเก็บหอยที่ยังไม่ตายโอ้จับได้หนึ่งตัวแล้ว
ใช่ นี่คือไซส์ที่นะ
ลักษณะหอยที่ยังไม่ตายมันเป็นยังไงลูก
มันเป็นแบบปิดฝาแบบนี้นะ
อ๋อปิดฝาแล้วสักพักหนึ่งมันจะค่อยๆแลบออกมาเนาะ แลบตัวและตัวมันจะแลบออกมา เยลลี่กำลังหาหอยอยู่ น้องกำลังหาหอย พระอาทิตย์ตกวันนี้ตอน 6 โมงเย็นเนาะคาดว่าฝนอาจจะตกเราอาจจะไม่เห็นพระอาทิตย์ตกก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราสองคนจะมูฟไปที่อื่นนะก็อาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วก็ เล่นให้สุดเนาะ เด็กน้อยกับทะเลอะยังไงก็สนุก เห็นไหมคะ นี่เราก็จะหาตามโขดหินแบบนี้ใช่แล้วก็เอามือกวาดขึ้นมาใช่ไหมลูก เช็คดูว่ามีไหม ก็ใส่พอสมควรอยู่นะเอาจริงก็ไม่ได้แบบขี้ริ้วขี้เหร่
จับรถดิ
เฮ้ยนอนเล่นอย่างนั้นเลย ทะเลบอกให้แม่สู้ๆ ไหนไหน นี่นี่นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยมันแลบลิ้นเยอะ
ใช่ มันแลบลิ้น เฮ้ย จับลิ้นมันไม่กลัวอะไรเลยนะเด็กคนนี้
เฮ้ย
ฮะ มันหดเข้าไปแล้ว
แต่หนูจับทันนะ
เหรอ มันเป็นยังไงความรู้สึก
ความรู้สึกคือแบบนุ่มมากเลยอะ
ลิ้นมันนุ่มมากเลยเหรอ กินได้ไหมเนี่ยหอยอันเนี้ย
ใช่ ไม่ได้ อ่ะค่ะจะได้มาเก็บปูเก็บอะไรเนาะ
ใช่
แม่ช่วยกันไหม
ไม่เอาอ่ะ เป็นยังไง นี่ไงที่ขุด นี่ไงมีเอาที่ขุดนะ นี่ไง เอานี่ขุดไหม
โอ้น้ำอย่างเยอะ เอาน้ำออกก่อน
เออ โอ้โห ตักทันเปล่า
เผื่อเจอหอยแม่ต้อง น้ำ
อ้ว
โอ้ เราจะใช้
ภารกิจเช้าวันสุดท้ายนะคะที่
ตามหาปูลุม
ตามหาปูลม อุ้ย เกือบตกบันได ตามหาปูลมกันนะคะ จะเจอไหมนะ ไป ดูตรงนู้น โอ้ยเยลลี่เขามีป้ายเตือนระวังแมงกะพรุนด้วยนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาไม่ได้เตือนตรงนี้ เขาบอกว่าเล่นน้ำระวังแมงกะพรุน
หยิบขึ้นมา เป็นแมงกะพรุนโยนทิ้ง
เอ้า เอ้า เคยเห็น เคยหยิบที่นี่แล้วเหรอ เคยหยิบแล้ว มันเป็นยังไงแมงกะพรุนอะ
มันเป็นแบบหนูไม่รู้อะไรเลย
เหรอ
ตอนแรกหนูก็ เนื้อมันพร้าวมั้งหยิบขึ้นมาแมงกะพรุน
เนื้อมะพร้าว <laughs> ปะขะลงไปหา ปูลม มันต้องน่าอยู่ใกล้ๆ ตรงที่มีน้ำ พัทยาตอนเช้าก็สวยอยู่นะทุกคนค่ะ เดินระวังนะลูก สำหรับแม่นะ ได้ยินแบบนี้แม่ก็มีความสุขแล้วนะ มีความสุขมากๆเลยล่ะ
แล้วหอยม่วง
ไหน แม่พับขากางเกงให้ออกไหม หอยม่วง อ๋อมีพนักงานเก็บขยะดูแลชายหาดด้วยไม่น่าล่ะ สวยอยู่ ไม่มีร่องรอยปูลมในเช้านี้ เพราะว่า ไม่มีแม้กระทั่งทางเดิน ราบเรียบสนิท
ได้แค่มาหาหอย
ได้แค่มาหาหอยเอง
อุ้ย
ทะเลต้องเอากลับคืนสู่ธรรมชาติ ทะเลไม่อยากให้เอาไป
หนูแค่แบบ
ไม่ใช่เพราะว่ามันต้องละลายเป็นแร่ธาตุกลับคืนทะเลนะ เปลือกหอยนะรู้ปะ
ค่ะ
เออ เปลือกหอยปะการังมันต้องละลายกลับเป็นแร่ธาตุคืนทะเล ถ้าเราหยิบไปหมดนะ ทะเลก็จะไม่มีแร่ธาตุกลับคืนทะเล
ที่จริงหนูได้ข่าวว่านางเงือกก็มีอยู่จริงนะ
ฮะ
แต่ถ้าหนูจะมองไกลๆดูจะเห็น
นางเงือก ไม่อยู่แถวนี้หรอกมั้ง นางเงือกน่าจะอยู่ที่ไกลๆคน
หนูมองไกลๆไกลๆตรงนู้นน่ะหนูจะเห็น
อ๋อตรงนู้นเลยเหรอ ไหนดู
อะไรด้วยอ่ะแล้วเขาก็โดดขึ้นมาเลย
เขาจะกระโดดขึ้นมา ไกลๆ
แต่หนูไม่
แต่แม่มองไม่เห็นนะ
แต่เขาก็หนูเพิ่งเห็นแต่แม่ไม่ได้มองด้วยไงแม่
ที่นี่เหรอ
ใช่
โอ้ เออ แม่จะชวนไปกินข้าวเที่ยงอยู่ หาดลับ เมื่อวานพี่ที่เขา เล่น ลอสโวอ่ะ เขาบอกว่าอยู่ข้างๆโรงแรมเรามีหาดลับ
มันเป็นหาดอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นบ้านหมู่บ้านก็ต้องเดินไปดูพ่อแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไร
เรียกจนได้แล้วอ่ะ
ใช่ จะกินข้าวได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
ตกลงไม่มีร่องรอยปูลมนะคะทุกคน บ๊ายบาย อดเจอปูลม ถ้าเป็นแต่ก่อนแม่จะให้กระโดด
ไว้ตรงนี้อันหนึ่งไว้ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ค่ะลูกใช่ใช่
คนละ5 อันเลย
ใช่
เฮ้ด้วย โอ้ยเบื่อลูก
มีสามแล้วก็เพิ่มไปอีก 3ก็เป็น5
เมื่อวานป้าบอกหนูไว้แล้ว แล้ว
กลับไปช่วยแม่ขายของด้วยนะ
ค่ะไปสาม
ช่วงนี้
เยลลี่ได้เพิ่มอีกกี่เส้นวันนี้ 3รวมของเดิมเป็น 5 ว้าว ให้แม่ด้วยไหมหรือไม่ให้
อีกหนึ่ง
ให้เส้นหนึ่ง โอ
ไว้ตรงก้ลางไหมล่ะ
ย ให้หนูหมดเลยเอาไหมล่ะ
สี่เส้นไงคะคุณแม่
เอาหนูเพิ่มตรงกลางเลยไหม เขาจะให้แม่ไง เอาให้หนูไหม เอาให้หนูหมดเลยเอาไหม
ไม่เอา หนูให้แม่หนึ่งอัน
รักแม่
ต้องให้แม่หนึ่งอันด้วย
ขอบคุณค่ะ เอาหนูเอาไม่ได้แม่ให้หนูหมดทุกเส้นเลยก็ได้
คุณแม่นั่งได้นะคะสีชมพู
ไม่เป็นไร โอ้ยทำไมลูกรักแม่ แม่ภูมิใจอะเนี่ย โอ้ยดูดิ ดูดิ
แม่เอาไว้ตรงกลาง
ได้เลย
หรือเอาไว้ตรงนี้แล้วก็
แค่เส้นเดียวแม่ก็ดีใจละ
ใช่ก็จะนึกถึงเรา
แต่จริงๆหนูเอาหมดเลยก็ได้นะ เอาไหม เอา6เส้นเลยเอาไหม
อยากให้เหมือนกันนะลูกเยลลี่
โอเคได้ได้
ไหน
<laughs> ยิ้ม แล้วแต่เยลลี่แม่ให้หนูตัดสินใจ
แม่จะให้หนูหกเส้นไม่ได้นะหนูไม่เอาเยอะมาก
แสดงว่า
อ๋อ หนูไม่เอาเยอะมาก
มีความประพฤติดีคุณแม่ถึงให้มาเพิ่มใช่ไหมคะ
หนูเป็นเด็กน่ารัก
หนูเป็นเด็กดีนี่ค่ะ
เอาแค่ซะ
สีขาวผืนเนี่ยสวยมากเลย
เรานอนตึกนี้นะคะ ชั้น6เนาะ ก็เวลาผ่านไปเร็วมากเลยสำหรับ2คืน2วันของเรา ตรงทางโน้นนะคะ ก็จะเป็นโซนที่เรียกว่าLost World เห็นไหม ลืมชื่ออีกแล้ว <laughs> Theme Park อะไรสักอย่างที่มันเป็น Harborland Outdoor นะ <laughs> ตรงนี้นะคะก็เป็นโซนของสวนน้ำเนาะ Water Park ของโรงแรม ก็ Water Park ของโรงแรมไม่มีอะไรเปลี่ยน เด็กก็เหมือนเดิมนะ มีความสุขจังเลยอะ แต่วันนี้จะบอกว่าคนไม่เยอะนะ แปลกมาก ปกติคนต้องแน่นๆเต็มๆ วันนี้คนบางตาเบาตามาก ถ้ายังอยู่ต่อน่าจะฟิน <laughs> นะคะ โดยเฉพาะชายหาด ชายหาดเนี่ยเพิ่งรู้ว่าเขามีคนมาดูแลมาเก็บด้วยนะ เมื่อเช้าแบบมีคนมาเก็บขยะ มีคนมาแบบเคลียร์หาดให้แบบทรายมันสวยอะ ทรายมันน่าเดินมากเลยค่ะ สวยดี น้ำทะเลก็ใสขึ้นนะคะ ก็ช่วยกันดูแลเนาะ จะได้มีที่เที่ยวใกล้ๆให้กับ คือเราไปเที่ยวใต้ก็อาจจะไกลอ่ะ เนาะ มาเที่ยวพัทยาก็ครบดีค่ะ มีทุกกิจกรรมให้เลือก ฟิน ฟิน แม่ฟิน สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่เจี๊ยบกับพี่เยลลี่นะคะ คงต้องขอตัวลาไปก่อน และเดี๋ยวจะพาเที่ยวพาทำกิจกรรมขำๆเพลินๆกันอีกนะคะ แต่ว่ายังไม่หมดนะคะ เรายังมีอีกหนึ่งจุดเช็คอินของพัทยาที่เราต้องไปเป็นไฮไลท์ห้ามพลาดนั่นก็คืออีกโรงแรมหนึ่งนะคะ ที่กำลังฮิตกันเลย อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบตัดต่อเสร็จเมื่อไหร่นะคะ จะโพสต์ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศและความสนุกสนานกันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจริงๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา2คนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ไปทำผมมา น้องได้6เส้น แม่รักนะลูก สวยมาก น่ากินอยู่นะ ทำไปเล่นไปอันนี้ปลาหมึกปิ้ง ไอปลาหมึกบด อร่อยไหมลูก กินได้ไหมเหนียวไหมอ่ะ
เหนียว
เหนียวไหมคะ โอเค